ขึ้นเลยแต่ว่า แต่ว่ามันค่อนข้างแรงเดี๋ยวรอนิดนึง รอจังหวะมันโลนิดนึง อ่า อ่ะถ้ามั่นใจก็เอาเลย แขนพยายามอย่างงอแขน อ่าอ้าวไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ เอาวางวางก่อนเดินเดินเข้าอ่า คือคือปัญหาที่เกิดขึ้นคือ ร่มมันยังไม่ค่อยดีแล้วพี่ยืนไม่ตรงแกนลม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 อ่ะมันมันมันมาอย่างนี้แต่พี่ยืนเอียงไปนิดนึงพอดึงปุ๊บมันเสียอาการเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ต้องรีบ จัดร่มให้ดีก่อนดึงปุ๊บเฮ้ยยังตรงอยู่ไหม ค่อยๆขึ้น เพราะเพราะถ้าไม่ขึ้นเมื่อกี้เนี่ยเห็นไหม วิ่งไปจัดร่มเหนื่อยอีกรอบนึงอ่าอ่าเดี๋ยวลองกลางๆดูก่อน ไม่ ทีนี้ทีนี้การจัดร่มเนี่ย อ่า พยายามยืนยืนเดินเข้าไปอย่าให้ร่มมันตึง อ่าเดินเข้าเดินเข้าไปอยู่ตรงกลางเลยทีนี้ก็จัดสายจัดอะไรให้ดูอ่าทีนี้ลมมันเริ่มลมมันเริ่มเบาแล้วนะ ลมมันเริ่มเบาแล้วพี่ลอง ค่อยๆดึงจับ แต่ทีนี้พี่ลองลองนี้นะเทคนิคนี้นิดนึงไม่ต้องจับตอนแต่งร่มนะ อ่าจับตรงนี้ จับให้ตรงนะให้เท่ากันค่อยๆดึงอ่าเดินถอยหลัง เดินถอยหลังแล้วก็ให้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 มันตึง พี่พี่อย่าพี่อย่าใช้วิธีว่าขยับไปให้มันอยู่ตรงกลาง เราอ่ะจะต้องตรงอยู่ลมจะต้องเข้าข้างหลังเราตอนนี้ลมมันเข้า ลมมันเข้าด้านนี้ แต่แต่พี่เดินไปทางนี้ เวลาดึงขึ้นปุ๊บมันเป๋เลยเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราไม่ตรงแกนลมอ่ะลมไม่เป็นไรอย่าเพิ่งไปสนใจมันเราต้องหันหลังให้ลมขยับมาให้ตรง อ่าทีนี้ ค่อยๆกระตุกขึ้น ตุกเดินเดินถอยหลังอ่า พอมันตึง ยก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 อ่าทีนี้วางวางแล้วเดินอ่านั่นแหละอย่างนั้นอ่ะประมาณนั้นอ่ะ แต่แต่แต่ประเด็นคือ ตอนเนี้ยแกนลมคืออย่างนี้ นะแกนลมคืออย่างนี้พี่ต้องเดินมาทางนี้ อ่าค่อยๆแต่งนั่นแหละชูชูอย่าอ่าอ่านั่นแหละโอเค อ่าทีนี้มันเยอะไปละ แกนลมมันอยู่ตรงนี้นี่แกนลมมันอยู่ประมาณนี้ นะประมาณนี้ สัมผัสให้ได้ ทีนี้อ่ะ ทีนี้ถ้ามันนั่นนะ ค่อยๆดึงช้าๆแขนตึงๆไม่ต้องรีบอ่าพอร่มตึงค่อยๆปล่อยอ่าเดินเข้าหาร่มอ่าค่อยๆปล่อยปล่อยเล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 ยโอเคค่อยๆเลี้ยงค่อยๆเลี้ยง สัมผัสให้ได้ ค่อยๆเลี้ยง สวยสวย สัมผัสให้ได้ อย่าให้มันมีอาการเยอะรีบแก้ก่อน นะรีบแก้ก่อน อ่าค่อยๆแก้ แก้นิ่มๆอ่ะนิ่มๆเอาทีละนิดแก้แต่งไปเรื่อยๆเลยอ่าอย่าให้มันมีอาการเยอะอ่าดึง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 อีกดึงอีกเดินเดินเดินไปทางร่มที่มันจะตกอ่ะเออโอเค ทีนี้ อ่าอย่างงอมือเพราะเดี๋ยวมันจะปวดแขน อ่าเดินไปอีกแก้แก้แล้วก็เดินไปอีกอ่าโอเคทีนี้ตรงแล้วเดินถอยหลังมา พยายามเลี้ยวไปทางซ้าย อย่าอย่าเพิ่งรวบอย่าเพิ่งรวบอย่าเพิ่งรวบ อ่าโอเค โอเคโอเคสัมผัสตรงนี้ให้ได้ก่อน นะ <laughs> อ่า
จริงๆไอเดี๋ยวนะ
อ่าโอเคโอเค
จริงๆแล้วอ่ะเราต้องใช้ harness
ก็
แต่ทีนี้ว่าเดี๋ยว เอาพี่สัมผัสตรงนี้ให้ได้ก่อนเดี๋ยวผมจะผมจะแต่ง harness ตัวนั้นให้มันพอใช้ได้
ผมว่าผมว่าน่าจะได้แล้วนะ
อ่าที่
แต่ที่ที่รวบเพราะว่าเมื่อยเมื่อยข้างเนี้ย
อ๋อ
เมื่อยแล้วก็รวบรวบพอเลือบ
มันมัน เอ้ยเอาไม้เอาไม้ตีนักเรียนเลยเหรอ
ไม้ตีผมยังไง
อาจารย์ไม่โหดจังถือไม้หน้าสามอ่ะ
นั่นแหละพี่
ผมผมนึกนึกขำพี่ศักดิ์ก่อนนะที่พี่ศักดิ์โดน ไปแต่งผ้าไงพี่
อ่า
โอ้ยสุดยอด
เฮ้ยมันมีอีกมุกหนึ่ง
เหรอ
อยู่กระโดดขึ้นปุ๊บพอตกถึงพื้นปุ๊บเครื่องเกาะหลัง
เออ
เอาก็ถ่ายสองช็อตไง
ใช่พี่เพราะว่ามันอยู่อย่างนี้ไงมัน
อ๋อเหรอ
กระโดดขึ้นตัวเปล่าอันนึงกระโดดพร้อมเครื่องอันนึง
คล้ายๆกันแล้วแล้วมัน harness อะมันล็อกดีแล้วแต่จริงๆพี่อ๋อล็อกขาแล้วใช่ไหมโอเค
แล้วเอามาตัดต่อ เมื่อกี้ไม่ได้ล็อกขาลูดขึ้นไปถึงไหล่เลย ครับแต่ค่อยๆนะไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบช้าๆ เอา เอาพอแล้ว ค่อยๆกลับมาทางนี้เลย ช้าๆช้าๆ
คืนเบรกครับคืนเบรกคืนเบรกคืนเบรก จะเบรกเยอะคืนเบรก
โอเค อ่าไม่
อยากเห็นคะแนนจังเลยเนี่ยให้ยืนเล่นนอนเล่นทั้งวัน
อ่า
วันนี้เป็นเลยหนึ่งมั่นใจนะ
ใช่ใช่
วันนี้เป็นเลย
ไม่เขาเล่นเครื่องบินเขามีเอาสวยๆหล่อๆถ่ายอยู่ถ่ายอยู่ เอาหล่อๆนะถ่ายอยู่ ปวดแขนแน่วันนี้ไม่ต้องห่วง <laughs> เดินเข้าหาร่มเดินเข้าหาร่มโอเค